มันบอกว่าไม่มีชื่อ เราจะอ่านว่าบอนชอนที่ไม่มีชื่อ มาดูกันว่าเขาจะได้เป็น โอเค พี่เราได้เป็นคนแรก ตอนนี้สุ่มเอาของก่อน อุ้ยได้แว่นขยาย โอ้โห ไม่ใช่แว่นขยายอย่างเดียวนะ มียา แต่ไม่มีมีดอะ
โคไม่มีเมฆว้าว
จำมาได้หรือเปล่า
<laughs>
คุณ
ของปลอมโคตรเยอะ
แว่นสมัยมปลาย
สีฟ้าคือของปลอมนะทุกคน
เอามีดไปก่อน
โอ้ย
นัดแรกก็ต้องเสียวๆไว้ก่อน ดูสิว่าบายบายบายพี่จะยิงไหม
จะเปลี่ยน
บายบาย ไม่แพ้ไม่เป็นไร
เสี ยมีดฟรีอ่ะ
ไม่เป็นไรถือว่าเสียของ
ดีใจมากเลยนะที่ได้เจอไม่ได้เจอตั้งนาน สบายดีนะ
บาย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 
บาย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 ผีดีม ไม่เป็นไรมียา
กิน
ไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ย
ไม่
ยาก่อน ยาก่อน
ยัง
ยาก่อน
ก็โกยแต่ยานี่ไง
ชอบกินนมเย็นอยู่ปะ
<laughs>
เช็คเพื่อ
นี่ไม่ใช่การขอร้อง นี่คือการบังคับ
ยิงดิยิงดิ
จะกินนมเย็นกัน
เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์
เร็วๆ เร็ว
แย่แย่แย่ เร็วๆดิเออโอเค
<laughs>
มันเหลือกี่นัดอะ
เราเนาะเราไปทำบุญวันเกิดกับเพื่อนอะกิ๊กไปทำอะไรคนชราเหรอ
ยิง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 
เราเป็นจิตอาสา
ยิงดิยิงดิยิงโชว์ยิงเออ
ไปบ่อยอยู่แล้ว
ก็เสียวได้
ถามเอาน่าสงสัยขนาดเนี้ย
พี่ไม่มียาด้วยนะ
ไม่ใช่แบบ
แล้วแกพูดเหมือนแกเก่ง
ก็อยากให้อารมณ์ดีเป็นห่วง
ยิงดิ
เป็นห่วงทำไม ไม่ได้ติดต่อตั้งนาน
หวาว่า
ไม่ได้เจอด้วยซ้ำ
เร็วๆดิเออเอาของอยากได้ยาสัก10 กระป๋อง
คิดว่า
อะไรวะเนี่ยได้โค้ก
โอ้ย
ยา
มันไม่ใช่โก๊กมันคือเบียร์
โอ้โห
มันคือเบียร์
มันคือโกะ
เออนะ
โอ้โห โดนเช็ดดอกง่ายเลย
ใช่แกดูโดนเช็คสิ
อ่ะ
อะฮิอะ
เออเอามีด
ทีนี้ทั้งเบอร์
ฮิ
ไปก่อน
ทั้งไลน์กันแล้วจะได้กลับมาติดต่อกันใหม่
เดี๋ยวก็ใช้แว่นขยายเออดี
ดีไหม
พี่ไม่ต้องดูแล้วมันเหลือแต่ของจริงแล้ว
ไม่เฉยๆดิ
ไม่มันยังมีกระสุนปลอมอยู่อีกหนึ่ง
นิกกำลังเซ็งเพราะว่าอกหัก ใช่ปะ จะได้หายเศร้าไวๆไง
ก็บาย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 ผีดรีม
ทฤษฎีอะไรของเธอ ประหลาด
ที่หายหนึ่งแกหายสอง
ลองทำดูเดี๋ยวก็รู้ไงว่าประหลาดไม่ประหลาด กินขนมเปล่า
แล้วพี่จะไม่ให้แกเล่นเลยไง
กินหน่อยไหม
อร่อยนะ
ไม่ให้แกเล่นเลยไง อือ กินไปอีกสักกระป๋อง แล้วนัดสุดท้ายพี่จะเก็บไว้ยิงแก
โอ้ย ทุกคนดูดิพี่เราอ่ะโคตรโกงอ่ะ
พี่ไม่เล่นเป็น
วิได้ยา
พี่ได้ยามา
มี ยา
อะไรวะน่าไม่เคลียร์ของเลยแย่แย่
โอเครอบสด
รอบของสดสด กูเริ่มแป๊บหนึ่งนะแสงมัน ปั่น
อ่าฮะ
ยังไงยังไง
อือกินยาก่อน
กินเพื่อกินอะไรตอน
ให้เลือดมันเพิ่ม
กินอะไรตอนนี้วะ โง่โง่โง่ แผนสูงแผนเก เก ยิงดิยิงดิ โง่ เจ
มันต้องจับตรงไหนเหรอคะหวานไม่เคยนั่งรถไฟอะค่ะ
ลงจากตรงนี้ครับ
พี่กินเบียร์
กินเบียร์ทำ กินยา
กินยาก่อน เลือดกลับมาเป็นเท่ากันอีกแล้วอ่ะ
นึกว่าพร้อมแล้ว
ใช่ไง
จับท้ายมาค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าไม่ถนัดจับเอวก็ได้นะครับ
มา ไม่เคลียร์ของอะไรเลยอ่ะ
โง่
อุ้ยได้ยาอุ้ย กุญแจมือ
แต่ตัว
อือหือ อ่าฮะไม่มันมีกี่อันนะ
ถ้าจะเปลี่ยนตัวเอง
50 50ใช่ไหม
ลองเสื้อผ้าสไตล์
สามกระสุนจริงเยอะกว่า
จะได้ดูเด็กขึ้นหล่อขึ้น
โอเค
ก็พอได้นะ
ก็
ต้องออกกำลังกายแบบใหม่ด้วยค่ะ
แวบอ่าฮะ that's my shit ก็ได้กระสุนเปล่าฟรีหนึ่ง
นี่ เป็น พรุ่งนี้ไปเล่นกันเลยดีไหมคะ
ก็บาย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 
บีม
ไหวอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรมียา
ต้องลองหัดฟังเพลงแบบใหม่ๆด้วยนะคะ
กูเหมือนพี่จะให้แกกินอ่ะ อ่าฮะอ่าฮะ ของเพิ่ม
ไม่ หือ ของดีอุ้ย
คุยอันนี้
ไม่ไหวไม่ไหว
4-1 โอเคถ้าโฟโต้คือ
เพลงรุ่นคุณฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ไม่มีแว่นขยาย
เราไม่มี
ลบก่อน กินยาไหมล่ะ
กดไม่ได้
ว้าว ยิงทำไมวะ เคลียร์กระสุนก่อน
เออ
รับมีดรับมีดเออ กินดิ กินเออ
บีมเคยฟังอะ
drink drink
พี่โฟร์ว่าไม่ได้โชคดีมั้ง
เพราะดีนะ คะ
drink drink ไอลองยิงพี่ดูสิจริงอะไรโค้กอะไรเยอะแยะ
อะไรว่าเพ้อ
อ่ะกระสุนจริงออกว้า
เขาเรียนภาษากวี
วว้าว
ไม่รู้จักอะดิ
ล็อก
แล้วจะใส่กุญแจมือพี่ทำไมกระสุนจริงไปหมดแล้วโง่
นี่ภาษาคน แยก สะกดผิดสะกดถูกก็ร้องได้
บอกว่าเคลียร์ของก็ไม่เชื่อ
หนังสือดีด้วยนะ อ่านให้ดี
ค่ะ
เคลียร์ของฮะ
เร็วๆน่ารำคาญ
<laughs>
เร็วๆดิ เออเร็วๆดิ
คุณชอบอ่านหนังสืองานอดิเรกไหม
จะไม่เหลือของอะไรเล่นแล้ววะ
ก็รุ่นของพี่นายทำเลย นี่นะทำแล้ว
อยากได้ไอ้นั่นอะอะไร
อะไรอ่ะ
เออพี่ก็ได้ของที่แจกไปหมดแล้ว
พี่ได้ครบทุกอย่างเลยนะ โอ้เขาของจริงเยอะกว่าวะ พี่กระสุนปลอมเยอะกว่า
อะไรคือกระสุนจริงเยอะ
โอ้ย ล็อกกุญแจมือ
เงี้ย ยิงฝนแล้วนะ เอ๊ะเอ๊ะ ดูไปก่อน
เคลียร์ของโอ้
ไหนๆก็ บาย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  กลับไปเหลือเลือดเท่านั้นซะ